พี่พี่ชาย ฉันผิดไปแล้ว พอเถอะนะ ฉันสำนึกผิดแล้ว โอ้โห ถึงกับขอโทษเลยอย่างนั้นเหรอ แต่ว่านะ ขอโทษไปมันก็ไร้ประโยชน์ แต่ฉันก็จะให้โอกาสแกไปแจ้งตำรวจซะสิ อะไรกัน แจ้งตำรวจแม่งก็มาจับฉันเข้าคุกสิ ไอ้นี่นี่ พี่ชาย เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ถ้าไม่เชื่อ ก็ถามแม่นักเรียนสองคนนั้นสิ ว่าจริงไหม แล้วพวกเธอว่ายังไงล่ะ พวกเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย ใช่แล้วล่ะ พวกคุณน่ะสร้างเรื่องกันเอง พวกเราไม่เกี่ยวข้องด้วยนะ เฮ้ย เป็นคนดีสมัยนี้ มันยากจังแฮะ ฮ่า สงสัยพวกเธอเนี่ย ไม่อยากจะเป็นพยานให้พวกแกเลยว่ะ เอ้ย อะไรกัน พวกเธอน่ะปฏิเสธ เรื่องที่พวกเราลวนลามพวกเธอตั้งหาก ก็ฉันบอกว่าไม่อยากก็ไม่อยากสิ ใครใช้ให้แกเถียงฉัน นี่แน่ เออ อ๋อ เข้าใจแล้ว เจอกับคนหน้าด้าน จะต้องการหลักฐานไปทำอะไร แค่หัวใส่พวกมันก็พอสินะ พี่ชาย ขอร้องล่ะ เลิกเล่นเถอะปล่อยฉันไปเถอะนะ อ้าวอ้าวแล้วจะรีบไปไหนล่ะ พวกแกน่ะ ชอบเรียกคนมาช่วยไม่ใช่เหรอ ฉันน่ะ ก็โดนมาหลายตอนแล้วนะ ฉันจะให้โอกาสพวกแก เรียกลูกพี่ของแกมาสิ เรียกมาไถ เอ้ย ไถ่ตัวพวกแกน่ะ โทรสิ แล้วอย่ามาบอกว่าฉันไม่ให้โอกาสพวกแกล่ะ เฮ้ย ไม่ ไม่เอ้ย แกหาเรื่องเองนะ คอยดูเถอะ แกจะต้องเสียใจ ฮัลโหล ลูกพี่ นี่ผมเอง เพียงเวลาไม่กี่นาทีต่อมา โอ้โห มาขนาดนี้มันต้องมีเรื่องแล้วล่ะ ใครคือชูหยุน แล้วนายมีธุระอะไรล่ะ เอาละเอาละ นายไม่ต้องออกหน้าแทนฉันเลย ถึงตรงนี้ เดี๋ยวฉันจัดการเอง พี่ชู ไม่คิดเลยนะว่า พี่เขานั้นจะทำเพื่อปกป้องพวกเราขนาดนี้ ซึ้งใจจริงๆ ใช่ซะที่ไหนกันล่ะ <laughs> ก็สถานการณ์น่ะ มันเหมาะที่จะอวดเบ่งขนาดนี้ จะให้คนอื่นมาแย่งซีนได้ยังไงกันล่ะ ยี่ <laughs> ฉันเองชูหยุน แล้วแกน่ะ จะเอายังไง ได้โปรดยืนรออยู่ตรงนั้นก่อนนะครับ พวกเราขอเวลาปูพรมสักครู่ อะอะไรกันฟะเนี่ย พวกแกทำอะไรน่ะ พามพาม อะไรกันฟะ พวกมันจะมาไม้ไหนกันเนี่ย โฮโฮ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ดึกขนาดเนี้ยวุ่นวายกันจริงๆ ไม่รู้เหรือว่าฉันเนี่ยกำลังยุ่งอยู่ สกุลเจียง เจียงเจี้ยน นี่แน่ อ่ะอ่ะคุณชาย คุณทำอะไรนะ ร้องดีอย่างนี้ ฉันก็มีรางวัลให้นะย่า <laughs> เอานี่ เอาไปเลย คุณชายรอง ไอ้หมอนั่นมันทำร้ายผม คุณชายต้องแก้แค้นให้ผมนะ ไอ้นั่นแหละครับ มันยืนแค่จมูกอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้อน้องชาย น้องชื่ออะไรนะทำไมถึงได้กล้ามาทำร้ายคนของฉันเชียว ครูชู เราต้องขอโทษพวกเขาไป ให้มันจบๆเถอะครับ อ้าว แล้วลูกน้องของแกน่ะ ไม่ได้บอกเหรอว่า ฉันน่ะชื่อชูหยุนน่ะ เอ๊ชูหยุน ชูหยุนเหรอ เหมือนจะเคยได้ยินมาจากที่ไหนกันนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ พวกแกน่ะลุยเลย อย่าให้เสียชื่อฉันล่ะ แล้วเราก็มาสนุกกันต่อดีกว่านะสาวๆ ทันใดนั้นเอง ชูหยุนก็ได้ใช้ก้าวพริบตา มาโผล่ที่ข้างหน้าของเจียงเจี้ยน พร้อมกับพูดขึ้นว่า ฉันน่ะให้โอกาสแกแล้วนะ ก็ไม่รู้จะไขว่คว้าไว้ ฉันแล้วก็อุตส่าห์ใจดีเรียกแกออกมาคุย ในเมื่อแกจะเอาอย่างนี้ ฉันเองก็ไม่มีทางเลือก คงจะต้องตบสั่งสอนแกสักป้าบหนึ่งแล้วเอ้ย อะอะไรนะ